สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สาวนางพาเลาะจ้าพี่น้อง เลาะมาแล้วมื้อนี้เบิดมื้อเลาะคักเลาะแน่เนาะจ้า มื้อนี้ก็สิมาแพ็คเฮ็ดหน่อไม้ถุงจ้า ได้แล้วถุงนึงเนี่ย ทำหน่อไม้ถุง เอาไว้กินตอนที่ไม่มีหน่อไม้เนาะ หน้าแล้งเนาะ เว้าง่ายๆ เอาไว้กินหน้าแล้ง เอามาเฮาก็ส้อมจ้า ตัดส้อม ตัดส้อม แล้วก็ไปนึ่งเด้อจ้า นึ่งทั้งถุงเลยเด้อจ้า นึ่งแล้วแล้วกะ พอหน่อไม้มันเหลืองเนาะ หน่อไม้มันเหลืองแล้วเฮากะเอาออกจากหม้อเลย แล้วเฮากะมามัด เอาหนังยางมัดเลยนะคะ แล้วก็เก็บไว้เป็นปีก็ไม่เน่าไม่เสียค่ะ ทำมาแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็มีแต่หน่อมันสวยๆ เลย แล้วก็มาแต่งนิดนึง เอาอันแก่ๆ มันออกนะคะ เนี่ย ใส่ถุงแล้วก็นึ่งเลยค่ะ ใส่หน่อมันใส่กล่อง ยามนั้นก็มาทุบแกงเลยพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ อันสาวนางพาเลาะนี่คนสกลเด้อจ้า มาอยู่ภูเก็ตโดนแล้วล่ะ บัดนี้ก็บ่ได้กลับบ้านเนาะ เฮาก็ไปปีนเขา เขาอยู่ภูเก็ตแหมพี่น้อง ไปขึ้นเขา ไปปีนลากหาหน่อไม้เพื่อสิขึ้นมาได้ เพื่อสิขึ้นมาได้เนาะ แต่ก็ม่วนจ้ะ บ่ได้เมือบ้านจักเทื่อเด้ ก็เลยไปหาอยู่แถวเขาพู้นแหล้ว ขึ้นเขาเลย ไปกับหมู่สองสามคนมื้อนี้ หามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มพร้อม ม่วนพี่น้องเอ้ย มีแต่หน่องามๆ จั่งซี้เฮาก็ผ่า ผ่า จั่งสิเหลืองเร็วนะจ๊ะ แล้วเฮาก็บ้องมันใส่เลยจ้ะ โอเค ได้แล้วถุงที่สองจ้า ถุงที่สาม บ่เฮ็ดหยังมื้อนี้ เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ หน่อไม้ส้มได้